สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเพื่อนฉันต้องได้เล่น Kill Team และเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้า ครับผมสำหรับ อี พี นี้กลับมาตามสัญญาที่ผมพูดไว้ว่าเราจะมาเล่าถึงเรื่องของ mission กัน แล้วก็ภารกิจต่างๆนะครับที่อยู่ในเกม Kill Team Mission สาม นี้อ่าอ่าไอภารกิจเนี่ยใน Kill Team เนี่ยมันก็จะอยู่ สาม อย่างด้วยกันใหญ่ๆเนาะก็คือ Kill Op Crit Op แล้วก็ Tag Op ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ซึ่งใน อี พี ห้า เนี่ยผมจะแบ่งเป็นพูดถึงเรื่องของ Kill Op แล้วก็ Crit Op ก่อนนะครับ แล้ว อี พี ต่อไปค่อยพูดถึงเรื่อง Tag Op อ่าครับผม mission ต่างๆนะครับ ผมก็เอามาจากอ่า Approve Op Card Pack ชุดใหม่นี้นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยการ mission Deploy Zone แล้วก็คำอธิบายต่างๆ ในการเล่นที่อัปเกรดมากกว่าการเล่นแบบปกตินะฮะเป็นการเล่นแบบ Approve แล้วก็แบบ mission เพิ่มขึ้นมานะครับผมไปดูกันเลยที่ภารกิจแรกก็คือ Kill Op เป็นภารกิจประเภทแรกที่ผมพูดถึง Kill Op เนี่ยเป็นภารกิจประมาณแบบเหมือนประมาณ fix อะฮะว่าเราจะมีภารกิจการต้องต้อง kill หรือว่าสังหารศัตรูนี้อยู่แล้วในทุกๆเกมการเล่นนะครับผมก็คือการสังหาร enemy operative ถ้าเราฆ่า enemy ได้เนี่ยเราก็จะได้แต้มอะไรประมาณนั้นนะครับผมประเภทที่ สอง ก็คือ Crit Op ครับ Crit Op นี่คือภารกิจภารกิจที่ให้เราไปทำการ control objective marker ทำ action บางอย่างกับจุด objective marker แล้วเราก็จะได้แต้มตามเงื่อนไขนะครับผม Crit Op นี่ในการ์ดแพ็กชุดนี้ครับจะประกอบด้วย เก้า Crit Op เลยทีเดียว เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ประเภทที่ สาม ก็คือ Tag Op Tag Op เนี่ยครับเขาจะแบ่งเป็น type ต่างๆ มันจะมีอยู่ สี่ type ด้วยกัน ซึ่งเราจะเลือก Tag Op type ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราเล่น Kill Team ทีมไหน มันก็จะมีเขาเรียกว่า Archetype อยู่ เราต้องเลือก Archetype ของ Kill Team กับของ Tag Op ให้ตรงกันนะครับผมซึ่งในการ์ดแพ็กเนี้ยจะมี Tag Op อยู่ทั้งหมด type ละ สาม แบบ สี่ type ก็ทั้งหมด สิบสอง แบบเลย ซึ่งทำให้ผมต้องไปพูดเรื่อง Tag Op ใน อี พี หน้านะครับผมและใน อี พี นั้นเราจะคุยเรื่องของ Kill Op และ Crit Op ครับผมอ่าเขาบอกว่าแต่ละ Op นะครับ แต่ละประเภทเนี่ยจะมีคะแนนเต็มอยู่ที่อ่าหก Victory Point นะครับผมแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นสาม Op ใช่ไหมในการเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะมีทุก Op เลย เราก็จะมีคะแนนเต็มที่หก สามสิบแปด point นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกหนึ่ง Op นะครับเป็น primary อ่า primary op ได้นะครับ ซึ่งบอกว่าใน strategy phase แรกนะครับ เลือกหนึ่ง op ครับเป็น primary op โดยเราปิดไว้เป็นความลับนะครับผม แล้วก็เราจะเปิดขึ้นมาตอนจบเกมนะครับผมเพื่อรับ additional วี พี หรืออ่า victory point ที่เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยการปัดขึ้นนะครับอ่าพูดไงดีอะเหมือนว่าประมาณว่าสมมุติถ้าเราเลือก Kill Op เนี่ย แล้วเราทำ Kill Op เราเลือก Kill Op เป็น primary mission นะ พอจบเกมเนี่ยเราเปิดรีวิวการ์ดขึ้นมาว่าเราเลือก Kill Op นะครับ เราสามารถที่จะได้รับแต้มจาก Kill Op ไป ถ้าเราทำ Kill Op ได้ หก แต้มเงี้ยเราจะได้ไปเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สาม แต้มนั่นเองอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งคะแนนเต็มทางเกมมันก็จะกลายเป็นอ่าสิบแปด บวกอีกสามใช่ไหมก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แต้มถ้าคุณทำทุกอย่างได้เต็มหมดนะครับผมอ่าแล้วเราก็มาดูกันใน Op ประเภทแรกนั่นก็คือ Kill Op ครับผม Kill Op เนี่ยเขาจะมีตารางบอกมาให้นะครับว่าอ่าเราต้องเจอกับ Operative จำนวนกี่ตัวในฝ่ายตรงข้ามของเรานะครับ แล้วเราก็จะต้องอ่าสังหารหรือว่า Incapacitate ศัตรูเนี่ยได้กี่ตัวเราถึงจะอัปเกรด Kill Op ของเราขึ้นไปเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่เกรดห้านะครับผมโดยการเริ่มต้นที่ Kill Grade ศูนย์ และเมื่อเราสังหาร Operative ศัตรูได้นะครับ ตามจำนวนตามตารางในช่องสีขาวนะครับ เราก็จะอัปเกรด Kill Grade ตัวเองขึ้นไปนะครับผมสูงสุดที่ Kill Grade ห้า อืมเขาบอกว่าเมื่อเรา Kill Grade เราเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มเราค่าจำนวนปุ๊บ Kill Grade up ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะได้หนึ่ง Victory Point เลยทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อจบ Turning Point ที่ สี่ เนี่ยถ้าเรามี Kill Grade มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะฮะ Kill Grade เราสูงกว่าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราจะได้อีกหนึ่ง Victory Point เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราเกณฑ์ได้ห้า Kill Grade เราจะได้ห้าแต้มใช่ไหมแล้วเราจบ turn สี่เรามากกว่าเกรดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราก็จะได้แต้มเราก็จะเป็นเต็มที่หกแต้มอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราไปเจอกับ Kill Team ศัตรูที่มี Operative สิบตัวแล้วกันอ่ะตรงนี้ครับสิบตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สิบตัว มันก็จะบอกว่าอ่าเราต้องฆ่า Operative สองตัวครับเพื่อเราจะได้ขึ้น Kill Grade Level หนึ่งเราต้องฆ่า Operative สี่ตัวเพื่อเราจะได้ขึ้น Kill Grade Level สองอะไรประมาณนี้ครับผมน่าจะเป็นที่เข้าใจนะครับสำหรับ Kill Op แล้วก็เป็นภารกิจสังหารศัตรูอ่ะแล้วก็ภารกิจประเภทที่สองนะครับนั่นก็คือ Crit Op ครับ Crit Op อย่างที่ผมบอกไปก็คือการทำภารกิจกับจุด Objective Marker เพื่อให้เราได้แต้มนั่นเองนะครับผมซึ่งในการ์ดชุดนี้นะฮะก็จะประกอบด้วย Crit Op ทั้งหมด เก้า ภารกิจเลยทีเดียวสามารถให้ท่านท่านเนี่ยได้เลือกเล่นกันอย่างจุใจนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ Crit Op อันที่หนึ่งนะฮะจากทั้งหมด เก้า อัน ภารกิจที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่า Secure อ่าเขาจะมี action พิเศษก็คือ Mission Action ให้ที่บอกว่าเป็น Action ชื่อว่า Secure นะครับใช้ หนึ่ง เอ พี บอกว่า Objective Marker ที่ตัว Active Operative Control อยู่นะฮะจะนับว่าเป็นจุด Secure ถ้าเรากด Action นี้นะอ่ามันจะถูก Secure จนกว่าจะมี Operative ฝั่งตรงข้ามมา Secure ทับครับอ่าเพราะฉะนั้นสมมุติเรา Secure Objective เนี้ยใน turn ที่หนึ่งใช่ไหม turn ที่สองเนี่ยถึงเราจะไม่ Secure เนี่ยมันก็ยังเป็นของเรานะไปเรื่อยๆเราก็จะได้แต้มไปเรื่อยๆจนกว่าอ่าจะมีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมา Secure ทับมันจะเปลี่ยนเป็นกลายเป็นอ่าฝั่งตรงข้าม Secure แทนนะครับผมซึ่ง Action Secure เนี่ยไม่สามารถทำได้ใน Turn Point Turning Point ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำได้ในขณะอยู่ใน Control Range ของศัตรูนะครับผม ซึ่งอ่าเงื่อนไขการได้แต้มนะครับของภารกิจ Secure ก็คือ เมื่อจบ turn end turning point สองถึงสี่ นะครับ turning point แรกไม่นับนะครับผม เขาบอกว่าถ้ามี Objective Marker ที่ถูก Secure โดย Kill Team ของเรา หนึ่ง จุดหรือมากกว่านะฮะก็จะนับ หนึ่ง Victory Point ให้เราเลยนะครับผมอันนี้ในตอนจบของทุกๆ Turning Point สองถึงสี่ นะครับผมแล้วก็เงื่อนไขที่ สอง ครับ ถ้ามี Objective Marker ถูก Secure โดย Kill Team ของเรานะครับ มากกว่าฝ่ายตรงข้าม เราก็จะได้บวก หนึ่ง วี พี ครับอ่าอ่า Mission Secure เนี่ยไม่ยากครับ เหมือนว่า Control หนึ่ง จุดหรือมากกว่าได้ หนึ่ง วี พี แล้วก็ Control มากกว่าฝ่ายตรงข้ามได้ หนึ่ง วี พี ครับผมอ่าแล้วก็ mission ที่ สอง นะครับ ของ Crit Op ก็คือ Mission Loot ครับผม Mission Loot เนี่ยเขาจะมี Mission Action ที่ชื่อว่า Loot นะครับ ใช้ หนึ่ง เอ พี อ่าเหมือนไป loot ของอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่า Objective Marker ที่ Active Operative Control นะฮะ เมื่อเรากด Action Loot เนี่ย จุดนั้นจะเป็น Looted นะ ก็คือจะถูก loot มานะครับผม ซึ่ง Action Loot เนี่ยไม่สามารถทำใน Turning Point ที่ หนึ่ง ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถทำในขณะอยู่ในอ่า Control Range ของฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายศัตรูนะครับผมอ่า Objective Marker เมื่อถูก Looted แล้วเนี่ยฮะ ก็จะไม่สามารถทำ Action Loot กับ Objective นั้นได้ซ้ำนะฮะใน Turning Turning Point เดียวกันนะครับอ่าเงื่อนไขการได้คะแนนนะครับ เมื่อ Operative ของคุณทำ Looted Action นะฮะจะได้บวก หนึ่ง Victory Point นะฮะอ่าเมื่อเราไปเขาเรียกว่าอะไร เมื่อเราไป control จุดแล้วเราก็กด Action Loot ใช่ไหมฮะ จุดนั้นจะกลายเป็น Looted ก็เมื่อเรา Loot Action ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ หนึ่ง Victory Point เลยใน Turning Point นั้น จะทำได้มากที่สุดก็คือ สอง จุดหรือว่า สอง แต้มนะฮะอ่าครับผม ซึ่งเราไป loot จุดศัตรูมาก็ได้นะฮะก็ก็ถือว่าจะได้ หนึ่ง แต้มอะไรอย่างนี้นะครับภารกิจที่ สอง ก็ไม่ยากครับ เป็น mission Loot อ่า mission ที่ สาม ชื่อว่า Transmission Transmission นะฮะ ซึ่งจะมี Mission Action ให้เราทำก็คือ Action ที่ชื่อว่า Initiate Transmission นะครับ ใช้ หนึ่ง เอ พี นี่บอกว่า Objective Marker ที่ Active Operative Control นะฮะ พอเราทำ Action นี้นะ จุดนั้นจะนับเป็นจุด Transmitting นะฮะ เงื่อนไขก็คือมันจะเป็น Transmitting จนถึง next turning point นะ อ่า อันเนี้ย keyword ตรงเนี้ยมันมันจะต่างกับของ Secure ถูกไหมฮะ ของ Secure เนี่ย เขาจะยึดไปตลอดจนกว่าจะมีฝ่ายตรงข้ามมายึด Secure ทับ แต่ Transmission เนี่ยฮะ อืม จุดนั้นจะเป็น Transmitting แค่ถึง Start Turn หน้าเท่านั้นนะครับผม ซึ่งใน turn ถัดไปเนี่ยเราอยากได้แต้มเนี่ย เราต้องไปทำ Initiate Initiate Transmission กับจุดนั้นอีกนะครับ ให้จุดนั้นเป็น Transmitting เราก็ถึงจะได้แต้มนะครับผม ไม่สามารถทำ action นี้ได้ใน Turning Point ที่ หนึ่ง เช่นกัน แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในขณะอยู่ใน Control Range ของ Enemy เช่นกันอีกแล้วนะครับ เงื่อนไขการได้แต้มนะครับ เขาจะเช็คตอน turn ที่สองถึงสี่นะฮะ in turning point สองถึงสี่นะครับ turn แรกไม่นับ ถ้ามี operative ของเรานะครับผม control จุด transmitting objective marker นะครับ จุด objective ที่เป็น transmitting อ่ะจะได้หนึ่ง วี พี นะครับ อันนี้เช็คตอนจบ turn นะ แล้วก็เงื่อนไขที่ สอง ถ้ามี operative ของเรานะครับ control transmitting object มากกว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะได้หนึ่ง วี พี เหมือนกันฮะ มันมันคล้ายกับ Secure เลย มันต่างกันแค่ตรงที่ว่าอ่าจะมีผลแค่ต้น turn นะฮะ การ transmission เนี่ยครับ เราต้องทำใหม่ในทุกๆ turn control หนึ่งหรือมากกว่าได้ หนึ่ง แต้มนะฮะ แล้วก็ control มากกว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้อีก หนึ่ง แต้มครับผม แล้วก็ผ่านไปในภารกิจที่ สามนะของ Crit Op ภารกิจที่ สี่ นะครับ มีชื่อว่าอ่า Mission Upload นะครับผมเข้าไปอัปโหลดข้อมูลใส่ Objective Marker อ่าเราก็จะได้ Mission Action มาที่ Operative เราสามารถทำได้นะฮะ ชื่อว่า Action Upload ใช้ หนึ่ง เอ พี ครับ มันจะพอเราทำ Action Upload นะฮะ อย่างแรกมันบอกว่ามันจะ remove upload point ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่อยู่บน Objective นั้นออกให้หมดนะฮะ ซึ่งอ่าข้อที่สองเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Objective นั้นนะฮะ เมื่อเราไปทำอัปโหลดกับ Objective ใช่ไหมครับ มันจะได้บวกหนึ่ง Upload Point บน Objective Marker นั้นครับผม ยกเว้นนะฮะ ยกเว้นเราได้ทำการอัปโหลดอ่าไปแล้วใน Turning Point นี้นะฮะ หรือว่าเราได้สกอร์แต้มจากจุดอัปโหลดนั้นไปแล้วในเกมนี้นะครับผม อ่า ก็คือถ้าไปจุดศัตรูที่เขาอัปโหลดไว้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปอัปโหลดเนี่ย มันจะเอา point ศัตรูออก แล้วเราจะเพิ่มหนึ่ง point นะครับผม หรือว่าถ้าเราไปอัปโหลดที่จุดจุดใหม่เนี่ย เราก็จะได้บวกหนึ่ง point เช่นกัน แต่ไม่สามารถที่จะอัปโหลดซ้ำจุดเดิมใน turning point เดียวกันได้ แล้วก็ไปดูเงื่อนไขการได้คะแนนนะครับ อ่า action นี้นะครับไม่สามารถทำได้ใน turning point ที่ หนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ไม่ทำไม่ได้ตอนอยู่ใน control range ของศัตรูนะครับผม เงื่อนไขการได้คะแนนคือเมื่อจบ turning point นับที่ turn สอง สาม สี่ นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะสกอร์แต้มจากจุดที่มี upload point อยู่ไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้กลับไปดูหน้าเมื่อกี้นิดนึง อ่า ที่บอกว่าทำไม่ได้ถ้าจุดนั้นเราสกอร์แต้มไปแล้วนะ คือเราเลือกไม่สกอร์ก็ได้นะครับใน turn turn ที่สองอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราไปทำแต้มอัปโหลดที่จุดนี้ไว้หนึ่งแต้มแล้วเนี่ย แล้วเรามั่นใจว่าเดี๋ยว turn หน้าเราอัปโหลดเพิ่มเนี่ย เราจะได้เป็นสองแต้มเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไป score score จุดนั้นใน turn แรกนะฮะ เพราะถ้าเราสกอร์จุดนั้นไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเพิ่มแต้มอัปโหลดและสกอร์จากจุดนั้นได้อีกนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็การได้คะแนนนะฮะ อย่างแรกเลยคือถ้าสกอร์เนี่ยเท่ากับ remove upload point อ่า คืออะไร คือ คือเราจะนับคะแนนก็คือการเอา Upload Point ทั้งหมดที่จุดนั้นเนี่ยฮะออกนะครับผมแล้วเราจะได้ วี พี ตามจำนวน Upload Point ที่เอาออก อ่าอย่างที่ผมบอกถ้าคุณไปอัปโหลดไว้หนึ่ง Upload Point เนี่ยแล้วถ้าคุณสกอร์แต้มเลยเนี่ยคุณก็จะได้แค่หนึ่งแต้มนะครับแต่ถ้าคุณไปอัปโหลดไว้แล้วยังไม่ score ไป score ใน turn สามอีก turn สี่อีกเนี่ยฮะให้มันแต้มเยอะๆเราค่อย อ่านับแต้มทีเดียวเนี่ยก็จะรีมูฟอ่าสองสามแต้มออกแล้วก็จะได้ วี พี เยอะนะครับผมอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ แต่ละ Objective Marker นะครับสกอร์แต้มได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นและ Operative ของเรานั้นต้อง control จุดนั้นอยู่ด้วยนะครับผมก็คือ อ่าตอน End Turning Point เนี่ยถ้าเราตัดสินใจว่าจะสกอร์จุดไหนเนี่ยเราต้องยืน control อยู่ด้วยครับแล้วก็ ทำอ่า control แล้วก็นับสกอร์มันได้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นให้คิดดีๆครับว่าจะสกอร์จุดนั้นเลยไหมหรือว่าจะรออัปโหลด turn หน้าก่อนแล้วค่อยสกอร์ก็ได้ครับอันนี้จะ เป็น mission ที่ ซับซ้อนนิดนึงแล้วก็น่าสนุกนะผมว่าน่าสนุกพอสมควร อ่าแล้วก็ต่อไป แล้วใน mission ที่ห้านะครับมีชื่อ mission ว่า Intel Mission Action ก็จะได้มาเนี่ยเราสามารถทำ action ที่ชื่อว่า Compile Intel ได้โดยใช้ หนึ่ง เอ พี นะครับผมมันบอกว่าเมื่อเราทำ Compile Intel เนี่ย จุด Objective Marker นะฮะที่ตัว Operative ที่ Active อยู่ Control นะฮะ ทำ Action ปุ๊บจุดนั้นจะได้ หนึ่ง Intel Point เลยครับผมเงื่อนไขก็คือไม่สามารถทำ action นี้ได้ใน Turning Point ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำได้ขณะอยู่ใน Control Range ของ Enemy นะครับผมแล้วก็ Objective หนึ่งนะฮะสามารถรับ Intel Point เนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยได้หนึ่งครั้งนะฮะต่อหนึ่ง Turning Point ก็คือถ้า turn นี้จุดเนี่ยได้ได้บวก Intel Point ไปแล้วหรือว่าได้กด Action Compile Intel ไปแล้วเนี่ย หาจุดนั้นจะเพิ่ม Point ไม่ได้ใน turn นี้นะต้องไปเพิ่มใน turn หน้านะครับผม มีกฎพิเศษอยู่ครับสำหรับ Mission Intel บอกว่าทุกๆ Turning Point นะฮะสองถึงสี่เนี่ยฮะ turn แรกไม่นับนะครับผม เราจะสามารถใช้ Action Pick Up Marker นะฮะ ได้นะครับเฉพาะกับจุดที่มี Intel Point อย่างน้อยหนึ่ง Point เท่านั้นนะอ่าไม่ไม่ใช่สิหมายถึงว่าเราจะ Pick Up Marker ได้จุดนั้นต้องมี Intel Point อย่างน้อยหนึ่ง Point ขึ้นไปดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าไม่มี Intel Point เลยเนี่ยเราจะไป Pick Up ไม่ได้นะฮะเป็นเงื่อนไขพิเศษแล้วก็เมื่อเราทำการ Pick Up จุด Marker นั้นนะฮะที่มี Intel Point นะฮะ Pick Up มาแล้วเราจะไม่สามารถเพิ่ม Intel Point ได้ไปมากกว่านั้นนะครับผม อืมเพราะฉะนั้นก็คิดดีๆนะครับว่าจะ Pick Up ไหมนะครับผมซึ่งการให้คะแนนของ Mission Intel เนี่ยนะครับ มันบอกว่า End Turning Point สี่ฮะอันนี้นับตอนจบ turn สี่เลยนะครับผม ทุกๆ Objective Marker ที่ Operative ของเรา Control นะฮะจะได้ Victory Point เท่ากับ Intel Point ของจุดนั้น อ่าคือ mission นี้มันเหมือนกับว่าระหว่าง turn สอง สาม สี่นะฮะเราเข้าไปกด Action เพื่อเพิ่ม Intel Point ให้แต่ละจุด แล้วก็พยายาม control จุดให้ได้ใน turn ที่สี่นะฮะ control ได้เราก็จะได้ Point ตามจำนวน Intel Point ในจุดที่เรา control ครับไม่ยากครับอันนี้ อ่า ต่อไป mission ที่ หก นะครับ Extraction Mission Action ที่ได้มาจะเป็น Action Search นะครับผมเหมือนเราไปค้นหาอะไรบางอย่างใน Objective นั้นนะครับ ใช้ หนึ่ง เอ พี นะครับเขาบอกว่า หนึ่ง Objective Marker นะครับที่ Active Operative Control จะนับเป็นจุด Search Searches นะครับ ถ้า Objective Marker นั้นนะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่ถูก Searches เนี่ย ก็จะนับว่าเป็นจุด Extraction นะฮะใน Kill Team นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ สาม Objective นะครับ ในแต่ละแผนที่แต่ละ deploy การเล่นนะฮะ ซึ่งจุดแรกนะ เราไป search จุดแรกมันก็จะเป็น search ใช่ไหมจุดที่ สอง เป็น search พอเราไป search จุดที่ สาม จุดสุดท้ายเนี่ย พอใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป search เนี่ย จุดนั้นจะนับว่าเป็นจุด extraction นะครับ ครับ แล้วก็ action นี้ไม่สามารถทำได้นะฮะใน turning point ที่ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถทำได้ขณะอยู่ใน control range ของ enemy นะครับผม แล้วก็เราจะไม่สามารถ search ได้นะฮะ ถ้าจุดนั้นเนี่ยถูกเป็นจุด search ไปแล้ว คือมัน search ได้ทีเดียว ไม่ว่าฝ่ายไหน search ก็ตามนะฮะ มันก็จะ search ไปแล้ว แล้วเราจะไปทำ search อีกไม่ได้นะครับ กฎพิเศษของ extraction นะฮะ การ pick up marker action นะฮะ จะทำได้เฉพาะกับ marker ที่เป็นจุด extraction เท่านั้นนะฮะ คือจุดที่ถูก search เป็นจุดที่ สาม เท่านั้นนะฮะ ที่เป็นจุด extraction นะฮะ เมื่อ operative carrying นะฮะ ก็คือ pick up ขึ้นมาแล้วเขาจะเรียกว่า carrying ถูกไหมฮะ เมื่อเมื่อเรา carry จุดนั้นเนี่ย เราจะโดนลบ hit stat ลงหนึ่งนะฮะ operative ตัวนั้นนะฮะ จะโดนลบ hit stat ลง หนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถทำการแบบว่า remove setup ได้เกินกว่า หก นิ้วอะฮะ ก็คือเหมือนแบบบาง operative เนี่ยจะมี ability ที่แบบว่ายกออกแล้ววางใหม่ เหมือนไม่เชิง reposition เนาะ เหมือน setup ใหม่เนี่ยถ้าถือจุดอยู่ทำไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิน หก นิ้ว รวมถึงถ้า carrying อยู่นะฮะ ห้ามใช้ action charge และ dash ด้วยครับผม อืม เหมือนเราถือจุดที่มีภาระหนักอึ้งไว้นะฮะ ก็จะโดนลบนู่นลบนี่หน่อย เงื่อนไขการได้แต้มนะครับของ Mission Extraction เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราทำ Action Search เนี่ย เราจะได้ หนึ่ง แต้มนะฮะสำหรับจุดที่ หนึ่ง และจุดที่สามอ่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนาะในอ่าในการ Set up Kill Team เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีอยู่ สาม Objective เนาะถ้าเรา Search จุดที่ หนึ่ง แล้วก็จุดที่ สาม เนี่ย เราจะได้ หนึ่ง แต้ม แต่ถ้าเราทำการ Search จุดที่ สอง เนี่ย จุดที่ทำการ Search ลำดับที่ สอง นะฮะ อ่า ก็คือจะได้ สอง แต้ม หมายถึงว่าใครไปทำ Search ก่อนเนี่ยจะได้แต้มแค่ หนึ่ง ใครมาทำแต้มต่อจุดที่ สอง เนี่ยจะได้ สอง แต้ม และใครไปทำจุดที่ สาม ที่จะให้เป็น extraction เนี่ยจะได้ หนึ่ง แต้ม และจุดนั้นจะกลายเป็น extraction เมื่อจบ turning point สอง และ สาม ครับ อ่า ถ้า control extraction marker นะฮะ จะได้ หนึ่ง victory point นะครับผม และถ้าจบ turning point ที่ สี่ นะครับ จะได้ สอง victory point ครับผม อ่าก็จะเห็นได้ว่าการทำ Search นะฮะ เพื่อทำการรับแต้มตอนที่ Search จุดลำดับที่ หนึ่ง กับลำดับที่ สอง นะครับ แล้วจุด Search หนึ่ง สอง เนี่ยมันจะไม่มีความหมายแล้ว หัวใจสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่จุด Extraction แล้วฮะ ซึ่งเราจะไปแย่งกัน Control เนี่ยตั้งแต่ turn สอง สาม สี่ เป็นต้นไปนะฮะ ถ้าเรา Control จุด Extraction ได้เราก็จะได้ได้ Victory Point นะ ซึ่งใน turn สี่ ก็จะเยอะกว่าเพื่อนนะอาจจะได้สอง Victory Point นะครับผม mission ต่อไปนะครับผม mission ที่ เจ็ด Sabotage Action ที่ได้มานะฮะจะเป็น Sabotage นะครับ ใช้ หนึ่ง เอ พี ครับผม ถ้าเราเอา Active Operative ของเรานะฮะ ไป Control Objective Marker นะฮะ ใน Enemy Territory นะฮะ อ่า ไอ Objective ที่อยู่ในฝั่ง Territory ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แล้วเราไปกด Action Sabotage นะฮะ จุดนั้นนะฮะ จะนับว่าเป็นจุด Sabotage นะครับ อ่า Action Sabotage นะครับ ไม่สามารถทำได้ใน Turning Point ที่ หนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในขณะอยู่ใน Control Range ของ Enemy นะครับ อ่า Objective Marker นะครับ ถ้าจุดนั้นเป็น Sabotage เจ็ด แล้วเนี่ย อ่า ไม่สามารถไป Sabotage ซ้ำได้นะฮะ เงื่อนไขการได้คะแนนของ Mission Sabotage นะครับผมเมื่อ Operative ของเรานะฮะทำการ Sabotage Action นะครับ จะได้ หนึ่ง วี พี เลย ซึ่งไอ้ Sabotage Action เนี่ย มันทำได้แค่จุดในของไอใน Territory ของฝ่ายตรงข้ามเนาะ อ่า เมื่อจบ turn สองถึงสี่นะฮะ in turning point สองถึงสี่ จะได้ หนึ่ง victory point นะครับ ถ้า Operative ฝ่ายเรา Control Objective ตามเงื่อนไขดังนี้นะฮะ อ่า เงื่อนไขแรก Objective Marker นั้นอยู่ใน Wholly within Territory ของฝั่งเรานะฮะ เว้นแต่จุดนั้นจะถูก Sabotage แปลว่าถ้าเราสิ่งที่เราต้องทำใน Mission Sabotage เนี่ยคือไปฝั่งตรงข้ามและไปกด Action Sabotage ใส่จุด Objective ฝ่ายตรงข้ามครับ ให้จุดนั้นถูก Sabotage แล้วก็เราต้อง control จุดที่อยู่ใน Territory ฝั่งเราด้วยนะฮะ อย่าให้เขามาทำ Action Sabotage ได้ฮะ เราถึงจะได้แต้มนะ เราต้อง control จุดบ้านเราด้วยนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขที่ สอง ก็คืออ่า Objective Marker นั้นนะฮะ ถ้า Objective Marker นั้นอยู่บน Center Line นะฮะ Center Line มันแปลว่ามันจะอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่ฝั่ง Territory เราเนาะ อีกครึ่งหนึ่งอยู่ฝั่ง Territory ของฝ่ายตรงข้ามถูกไหมอ่า ถ้าเรา control จุดตรงกลางนั้นน่ะ เราก็จะได้ หนึ่ง Victory Point เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่า Mission Sabotage เนี่ยมีอ่าหัวใจหลักอยู่ สาม อย่าง ก็คือไป Sabotage จุดบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ารักษาจุดบ้านตัวเองอย่าให้โดน Sabotage แล้วก็รักษาจุดตรงกลาง Battlefield นะครับผม ถ้าเราทำได้ทั้งหมดนี้เราก็จะได้สกอร์แต้ม ใน Mission Sabotage นี้นะครับผม เราสามารถที่จะสกอร์แต้ม Maximum ได้ที่ สอง Victory Point ต่อ Turning Point นะครับ อ่า พอรวมกัน turn สอง turn สาม turn สี่ เนี่ย ก็จะมี หก Victory Point เนาะ ก็จะเต็มพอดี อ่า และใน mission ต่อไปภารกิจที่ แปด ครับผม Power Surge Mission Action ที่ให้มานะครับ จะเป็น Reroute Power ครับผมใช้ หนึ่ง เอ พี เพื่อทำ Action นี้ บอกว่า หนึ่ง Search Objective Marker ที่ Active Operative Control นะครับ จะนับว่าเป็นจุด Rerouted นะครับอ่าและ Action นี้นะครับ ไม่สามารถทำได้ใน Turning Point ที่ หนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในขณะอยู่ใน Control Range ของ Enemy โดยที่ Objective Objective Marker ไหนนะฮะที่ถูก Rerouted ไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถไป Reroute Power ซ้ำที่นั่นได้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกฎพิเศษครับที่จะบอกว่าอ่า Search Objective Marker คืออะไรนะครับอ่าเขาบอกว่าใน Strategic Gambit Turn ที่ สอง ถึง Turn ที่ สี่ นะฮะ Turn แรกไม่นับนะครับผมอ่า Player คนหนึ่งนะฮะจะเลือก Objective Marker หนึ่ง จุดอ่าทั้งหมดมันจะมี สาม จุดเนาะเลือก หนึ่ง จุดเนี่ยให้เป็น Search Marker อ่าจุดนั้นก็จะเป็น Search Marker จนถึง next start turning point ครับผม โดย turn สองเนี่ยจะเริ่มให้จากคนที่ไม่มี Initiative เลือกก่อนนะฮะ แล้ว turn สามเนี่ยก็จะสลับไปเป็นอีกคนหนึ่ง turn สี่ก็จะสลับกลับมาเป็นคนคนแรกนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขคือไม่สามารถที่จะเลือก Search Marker เนี่ยให้ซ้ำกับจุดเดิมใน Turning Point ก่อนหน้าได้นะครับผมอ่าทีนี้เราก็รู้แล้วว่าอ่า Search Marker เนี่ยคืออะไรเนาะอ่าครับผมเงื่อนไขในการสกอร์แต้มนะฮะ Victory Point นั่นก็คือบอกว่าเมื่อ Operative ของเรานะครับทำการ Reroute Power Action ทำทำ Action Reroute เนี่ยนะครับก็จะได้ทันทีนะฮะหนึ่ง Victory Point นะครับผม ซึ่งที่เขาบอกว่าพอเรา Reroute Power จุดนั้นจะเป็น Rerouted ใช่ไหมฮะ ก็แปลว่ามันทำได้แค่จุดละครั้งนะสามจุดก็จะมีตรงนี้อยู่สาม point ละ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะฮะ เมื่อ end turning point สองถึงสี่ครับผมมันจะเช็คแต้มอีกทีนึงว่าข้อ หนึ่ง ถ้าเรานะฮะ operative ฝ่ายเราเนี่ย control จุด search objective marker นะฮะ ก็จะได้ หนึ่ง victory point ครับผม และอีกเงื่อนไขหนึ่งบอกว่าถ้า objective อ่า operative ฝ่ายเรานะฮะ control objective มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ก็จะได้ หนึ่ง victory point ครับผมอ่าคือวิธีเล่นของภารกิจเนี่ยครับ มันจะประมาณว่าพอถึงตาเราเป็นคนเลือก search objective ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องเลือกจุดที่เราสามารถที่จะไปทำ reroute power หรือว่าไปไป control มันได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายากที่จะมาทำ action reroute power ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ทำสกอร์จากการทำ action แล้วก็เราจะได้สกอร์ตอน end turn จากการ control search objective ด้วยนะครับผม แต่มันก็จะเช็คด้วยว่าอีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าถ้าเรา control objective มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือรวมถึงจุดอื่นด้วยอ่าแปลว่าถ้าเรา control มากกว่าเขาเนี่ยเราจะได้อีกหนึ่ง วี พี นะครับ อันนี้ก็เหมือน mission ก่อนหน้านี้นะครับ ก็บอกว่าจะ maximum ที่ สอง victory point ต่อ turning point นะฮะแม้ว่าเราจะทำเงื่อนไขต่างๆได้มากแค่ไหนเนี่ย เราก็จะได้สกอร์มากที่สุด สอง victory point สองถึงสี่นะฮะ turning point สองถึงสี่ รวมกันก็จะเป็น หก victory point ครับผม และภารกิจต่อไปนะครับ ก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายนะฮะภารกิจที่ เก้า ชื่อว่า Coordinator นะครับ Mission Action ที่ให้มานั่นก็คือ Input Coordinates นะครับ ใช้ หนึ่ง เอ พี โดยบอกว่า หนึ่ง Objective Marker นะครับ ที่ Active Operative Control นั้นนะครับ จะได้รับ หนึ่ง Objective Point นะฮะง่ายๆเลย Input เข้าไปได้ หนึ่ง Objective Point ขึ้นมาที่จุดนั้นนะครับ เงื่อนไขคือไม่สามารถทำ action นี้ได้ใน Turning Point ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในขณะอยู่ใน Control Range ของ Enemy นะครับ โดยที่ Objective Marker นั้นนะครับ ถ้าได้เพิ่ม Objective Point ไปแล้วใน Turning Point นี้นะครับ ก็จะไม่สามารถ Input ซ้ำได้นะครับผม อืมปึ๊บ Victory Point นะฮะ เงื่อนไขในการที่จะสกอร์แต้มนะครับผม อ่า mission เนี้ยจะไปเช็คกันตอน End Turning Point ที่ สี่ เลยครับผม turn อื่นจะไม่สนใจฮะ ขอแค่เรา Input ทำ Objective Point อย่างเดียวนะฮะ เขาบอกว่าเงื่อนไขแรกครับใน Turning Point ที่ สี่ ตอนจบ turn ทุกๆ Objective Marker นะครับที่มีอย่างน้อย หนึ่ง Objective Point ของเราจะได้รับ หนึ่ง Victory Point แต่ถ้า Objective Marker นั้นอยู่ใน Territory ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะได้ สอง Victory Point แทน ดูดีๆนะฮะ มันมีบอกคำบอกเทียบคำที่บอกว่า Object Objective Point ของเรานะฮะ แปลว่า หนึ่ง จุดเนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถที่จะมา Input แล้วก็ทำ Objective Point ได้นะฮะ โดยการวางลูกเต๋าอะนับนับ point ไว้อาจจะเป็นลูกเต๋าคนละสีอะไรเงี้ยสองฝั่งนะฮะ แล้วแข่งกันทำ Objective Point ให้ขึ้นที่ Objective จุดนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีการที่จะอาจจะมีการโยกย้าย Objective นั้นนะ เพื่อให้เข้าไปใน Territory ฝ่ายตรงข้ามนะ ก็จะได้ สอง วี พี นะ ใช่ไหมเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยคือถ้าถ้าจุดไหนเนี่ยมี Objective Point อย่างน้อย หนึ่ง อันเนี่ยเราได้แน่ๆ หนึ่ง แต้ม แต่ถ้า Marker นั้นเนี่ยดันไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามอีกเนี่ยจะได้ สอง แต้มเลยนะครับผม อีกเงื่อนไขหนึ่งบอกว่าทุกๆ Objective Marker นะครับที่มี Objective Point ของเรามากกว่า Point ของฝ่ายตรงข้าม จะได้รับ หนึ่ง Victory Point ครับผมก็คืออ่าหนึ่งจุดเราเราดูกันที่ หนึ่ง จุดแล้วกันนะ ยกตัวอย่างมา หนึ่ง จุดอ่าจุดนั้นเนี่ยมี Objective Point ของเรา สอง point อ่ะเรา input ไป สอง turn เราก็มี สอง point แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามอาจจะมา input หนึ่ง turn มี หนึ่ง point เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนับว่าจุดนั้นเนี่ยเรามี Objective Point มากกว่าฝั่งตรงข้ามถูกไหมฮะ จุดนั้นเราก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่ง Victory Point ครับผมอ่าตอนท้ายเนี่ยผมก็โน้ตไว้ให้ว่า Objective Marker นะครับสามารถที่จะ gain Objective Point ได้ทั้ง สอง ฝ่ายเลยนะ ในจุดเดียวเนี่ยสามารถ Input ข้อมูลกันเข้ามาได้ทั้ง สอง ฝ่าย แล้วก็มามาวัดกันตอน turn สี่ว่าจุดไหนเนี่ยแต้มอ่า Objective Point เยอะกว่ากันนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมด เก้า Mission เก้า Crit Op นะครับของ Approve Op สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอ่า เราได้พูดกันไปแล้วใน อี พี นี้ก็คือ Kill Op ถูกไหม แล้วก็ Crit Op นะครับผม และ อี พี หน้าครับ แน่นอนครับ เราก็ต้องมาคุยกันเรื่อง Tag Op ซึ่งขอเกริ่นไว้ตรงนี้นิดนึงว่ามีอยู่ สิบสอง อัน สี่ ไทป์ สิบสอง อัน อ่า จะน่าสนใจแค่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามรายการเพื่อนฉันต้องได้เล่น Kill Team นะครับ ใน อี พี หน้า แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาถึงตอนจบตอนนี้นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบคลิป สามารถให้กำลังใจทีมงานได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการ support ทีมงาน ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว อยากจะเล่น Kill Team Warhammer โฟร์ตี้ เค หรือ Magic the Gathering และการ์ดเกมชั้นนำต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ร้าน Nerd Rage Gaming Lounge ร้านของเราตั้งอยู่ที่สโมสรหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศ เลียบคลองประปา ร้านเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตามเวลานัดหมาย หรือสนใจสินค้าออนไลน์ต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ Shopee Nerd Rage นะครับ